ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนคะ
หมู่บ้านแม่กำปองสองครับ
ทำไมถึงเป็น ทำไมต้องมีคำว่าสอง
เพราะว่าแห่งแรกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ
แต่ว่า ที่นี่คืออำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี วิถีชีวิตของชาวมอญที่มีลักษณะคล้ายๆกัน
อ๋อช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มออกท่องเที่ยวเนาะตั้งแต่เปิดประเทศเนาะ
สวยงามมาก อ้าว มอเตอร์ไซค์ทัวริงออกทริป มาทั้งหมดเลยหมดเลย
โอ้ เป็นขบวนเลยอ่ะ ลานเจดีย์สามองค์หลวง
เจดีย์พระธาตุนพเก้า สำนักสงฆ์ห้วยน้ำใส อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุร
เก้าสิบเก้าทับีเก้า อู้เลขสวยมากเลย
ว้าว ดูเส้นทางที่เราจะไปเจ
นี่ไง ยินดีต้อนรับหมู่บ้านไทยรามัน บ้านห้วยน้ำใส อ๋อ อ่า มีน้ำไหลอ่ะพ่อ
เป็นน้ำตกไหลผ่าน
ไฮโซมาก ชอบจัง อ๋อเป็นบ้านที่คนอยู่จริงๆ
มอญ
หมู่บ้านไทยรามัน บ้านห้วยน้ำใส ชื่ออีกอันนึงก็คือ
แม่กำปองสอง
อ่าแม่กำปองสอง
เราต้องจอดรถข้างล่างนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไป แต่จะเดินขึ้นไปนะครับ ข้างล่างก็จะมีร้านอาหารด้วย ชื่อครัวตะนาวศรี อันนี้เป็นภาพกิจกรรมของหมู่บ้านเนาะที่น่าสนใจเป็นไฮไลท์ เราจะถ่ายมาแปะไว้ให้ดู
ก็น่าจะแถวๆนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาขึ้นไปทัวร์ชมวิถีชีวิตของชาวบ้านมอญนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่จุดนี้นะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปอ๋อ มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วย เผื่อใครไม่อยากเดิน อากาศเย็นสบายนะครับ
ต้นสนที่มันต้นคริสต์มาสอะ
<laughs> ตอนนี้เรายังไปไม่ถึงนะครับ น่าจะสามร้อยเมตร ด้านหน้าเราเองครับ เป็นทางเข้าหมู่บ้าน
ไทยรามันบ้านห้วยน้ำใส
ใช่
หรืออีกชื่อหนึ่งว่า หมู่บ้านแม่กำปอง
แม่กำปองสอง
สองอ่า แม่กำปองหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็จะมีวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกันใช่ไหมพ่อ ที่จอดรถมีหลายโซนเลย
ร้านขายของ บูชาดอกไม้ธูปเทียน ศาลหลวงปู่เหมราชนะครับ ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าแล้วนะครับ ไปชมด้วยกันเลยครับ
กรรมบ้านมอญห้วยน้ำใสแปดนาฬิกา ทำบุญตักบาตรมอญสิบนาฬิกาสาวน้อย ต้นแร่ริมธาร ขอพรเขียนบนไม้ไผ่
อ่า แล้วเราก็จะไปวางใส่แขวนตรงนั้น
ศาลเจ้าพ่อมเหสวน
ถ้าเป็นมอไซค์ก็ขับขึ้นไปได้เนาะ The Last Home
ไอติม
ติมก็มีนะ
เอากินไหมล่ะ
ไอติม ไอติม
ข้าวหลามมีเจ้าเดียว
เขาบอกว่าต้องมาตรงนี้
อ๋อ ไม่กล้าทำเยอะด้วยเพราะพรุ่งนี้ไม่ได้ขายเสาร์อาทิตย์จะทำเสาร์ห้าสิบอาทิตย์ห้าสิบบาท
อ๋อแสดงว่าวันนี้วันอาทิตย์ก็หมดหมด
ใช่ค่ะ
อืม
ไปแล้ว
หมดช่วงเช้าวันนี้คนใส่บาตรเยอะด้วย
มาไม่ทัน <laughs>
พอฤาษีแล้วก็ น้ำท่อม
มีจ้องเลยนะ ด้วยกระเป๋า
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่อาศัยของเขาแบบนี้
เป็นหมู่บ้านของเขาจริงๆ
หมู่บ้านมันโบราณเหมือนบ้านเราสมัยก่อน
เครื่องสารเดี๋ยวต้องจับซะหน่อย แล้วก็ใส่เครื่องปรุง
ชอบจังเลยบ้านแบบนี้ น่าอยู่นะ เย็นสบาย ก็จะมีสองฝั่ง
เราไม่จอดตรงนั้นเลยขึ้นมาโอ้โหตาย
อากาศเย็นสบายนะ
ใช่ค่ะ
มีจักรยานด้วยนะ เจ้าของเขาไปไหน
ไม่ว่าให้เช่าเปล่า เช่าขึ้นมาแต่ปั่นไม่ไหวหรอก
<laughs>
ไม่ไหวแล้วกับการปั่นจักรยานถ้าถ้าลงไหวอยู่
ใช่
แต่ถ้าปั่นขึ้นมาไม่ได้
ถ้าแต่งตัว สวยดีนะ
นี่อากาศเย็นดีจังเลย
อืม
พ่อโดนัทมอนพ่อ
โดนัท <laughs> น่าอร่อย
พ่อซื้อโดนัทมอน
บ้านเขาอยู่ข้างบน
ตอนนี้จะถึงก่อนถึงไอ้น่ะเย็นนะก่อนนี้จะถึงด่านนี่
คือเด็กน้อยก็แต่งตัว น่ารัก
มาสิบบาทครับเมี่ยงคำอร่อยนะครับ
ไม่ทำด้วย
หวานอร่อยจับใจ
ไม่จับใจ
อันนี้หมดแล้วรถรถป้ายพวกไก่
สวัสดีมะมะเงอระอาว
<laughs> กล้วยด่าง มีตั้งสามต้นนะ
มีลำธารด้วย
happy แล้ว ได้อยู่กับธรรมชาติอ่ะ
ได้มาดูวิถีชีวิตของคนที่เขาใช้ชีวิตวิถีชีวิตแตกต่างจากเรา มาเรียนรู้วัฒนธรรม โดนัทมอนดี
สวัสดี
น่ารักดีนะ
ข้าวโป่งนะครับ
เห็นไหม บ้านเราไม่ข้าวโป่ง
ข้าวเหนียวข้าวคั่ว
ทำมาจากข้าวเหนียวนะครับทำให้มันละเอียดแล้วก็ไปรีดเป็นแผ่นเนาะ อันนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้า
แม้เราต้องเอาแต่ของ
ว่าแหลกๆครับ
คือของกินพื้นเมือง
อืมข้าวเกรียบเป้า
ไว้แหลก
น้อง จะแอบกินของลูกเหรอคะ อันนี้คืออะไรคะ ขนมชนิดนี้คือ โดนัทมอน
โดนัทมอน
โดนัทเติม เอส เพราะมีสองอัน แล้วก็นี่ข้าวโป่ง
ข้าวเกรียบว่าว
ข้าวเกรียบว่าว
หรือข้าวโป่งพันภาษาอีสาน
อีสาน
บ้านนี้มีมานานยังครับคุณยาย
มีมานานแล้วแต่ท่องเที่ยวนี่เพิ่งเปิดได้สองเดือนก็สองอาทิตย์จ้ะ
พอเขาเปิดประเทศแล้วก็คือทำเลยใช่ไหมคะ
วัยรุ่นท่องเที่ยวอ่ะ วัยรุ่นมาเที่ยวอยู่เจ็ดคนทีแรกอ่ะข้างๆนี่ก็
เชียเต็งเยอะรังนะ
ครับ
เถาวัลย์ก็ห้อยอยู่ตรงทางก็รกๆใบผักใบไม้อะไรเต็มไปหมดเขาก็มาถ่ายทำกันเขาก็มานั่งเล่นเขาก็ถ่ายรูป
อืม ครับ
แล้วเสร็จอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็มากันอีกมาสิบกว่าคนทีนี้พอมาถ่ายเสร็จเขาก็ลงเฟซลงไลน์มันก็อีนี่
ครับ
แล้วเจ้าของกัวตะนาวศรีเขาเห็นลูกสาวเขาเห็นเฟซเห็นไลน์เขาก็เลยติดต่อทางผู้ใหญ่ติดต่อทางจังหวัดอะไรอะไรเจ้า
อืม
อืม
หน้าที่ทุกฝ่ายอ่ะ เขาก็มาทำเป็นที่ท่องเที่ยว
ก็คือก่อนหน้านี้เป็นหมู่บ้านของเราธรรมดาอยู่แล้วเราใช้
เป็นหมู่บ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละจ้ะ
เราก็ใช้ชีวิตของเราปกติอยู่แล้ว
เป็นแม่บ้านก็รับจ้างกวาด หรือทำอยู่ตามร้านอาหารตาม
อืม
รีสอร์ทอะไร แล้วก็พวกผู้ชายก็เขาก็ไปรับจ้างทำงานตามข้างนอก ตาม
อ๋อ
สวนผึ้งมั่งราชบุรีมั่งแล้วแต่
ทำเองเหรอครับ
วันนี้กินน้อย
កូនវតាក៏ហងក៏ដែរក៏តិក្រេមសកែក៏ដែរប៉ោះមួយចប់
อร่อยที่สุด
ใน
ในย่านนี้
ណៃប៉ៅឡោហ៎
หมู่บ้านห้วยน้ำใส
បូន
หรือหมู่บ้านแม่กำปองสอง แสดงว่าพระไปเริ่มต้นจากตรงนู้นแล้วก็เดินลงมา
สถานที่ก่อนนะคะ
ก็คือ จะมีหมู่บ้านนี้ไปรับพระมา แล้วก็ไปส่งขึ้นข้างบน
ตรงนี้สองตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่ง
แล้วพระก็จะเดินจากด้านบนล่ะ
อืม ลงมา
เดินลงมาให้คนใส่บาตร <chuckles> ได้แล้วครับคุณยาย <chuckles>
ใหญ่ตีเนี่ยจะจะช่วยจะละตีต่อยตีเหนื่อยมากเลย
บ้านสวย
อืม
แต่ไม่ได้ทำมาให้
ใช่ค่ะ
สามสิบบาทค่ะขนม ทุกแบบเลยค่ะสแกนได้ค่ะแต่สัญญาณไม่ค่อยมี
ก็
ขนมทำเองเหรอครับ
ขนมไม่ไม่ได้ทำเองค่ะมีมี
ใช่นี่ไง
อืม
มี
แต่เป็นของที่นี่ใช่ไหมคะให้หน่อย
แต่เป็นของที่นี่แม่ค้าทำไม่เป็น
<chuckles>
<laughs>
ขายเป็นอย่างเดียวขายก็เพิ่งจะหัดขาย
อ๋อเขาเพิ่งเริ่มใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ดีเนาะได้อยู่บ้านตัวเองดีจังเลยอะ
อืม บ้านอยู่ข้างในนี่เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ อยู่บ้านตัวเองเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ
เข้ามาอยู่นี่ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์เนี่ย
อื
ก็แวดล้อมด้วย
ม
โอ
คนมอญ้
บ้านปีสี่ศูนย์
ยี่ ยี่สิบสี่ปีแล้ว
หมู่บ้าน
<chuckles>
ยี่สิบปี
ที่แบบว่าสงบ
ครับ
เงียบประมาณเจ็ดสิบ
อ๋อ
อืม
ตั้งแต่ปากทางเข้ามานะ
จนถึงข้างบน อ
ปากทางเข้ามา
ืม ประมาณเจ็ดสิบหลังคาเรือน
ค่ะสามสิบบาท
ไหวแล้วแหละ
ไหว
ไม่ค่อยได้เข้า เข้าแต่แล้วร้อนนิด
เขาสร้างสวย
เห็นไหม
ชามละยี่สิบ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเหรอครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูครับ
น่าอร่อยอ่ะ
เออก็ไปนั่งกิน
อันนี้พูดอยู่อ่ะ
คือผับไหม
ดีบุกบาร์
มีบ้านต้นไม้ด้วยนะ
เป็นร้านอาหารนะครับ คาเฟ่บ้านต้นไม้ กาแฟโบราณ โน่นมีคนอยู่ข้างบนนะครับ แซม หนาวไหมแซม อืม มันเป็นรีสอร์ท จะเข้ารีสอร์ทเหรอ
อยากอ่ะ ไม่ได้เข้านานแล้วนะ
หืม จะเข้ารีสอร์ท <laughs> ก็คือขากลับเขาบอกว่ามาเขียนขอพรเนาะอ่า
อืม
เขียนขอพร เขียนเสร็จก็จะมาห้อยบนเนี่ย
อืม
ปู่เหมราช
สำหรับใครนะคะที่อยากสัมผัสชีวิตชาวบ้านอยู่กับธรรมชาติแล้วก็เป็นชีวิตของชาวบ้านจริงๆนะคะก็เชิญมาสัมผัสได้ที่หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งว่าหมู่บ้านแม่กำปองสองนะคะซึ่งแม่กำปองหนึ่งนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็สามารถมาสัมผัสได้บรรยากาศตอนช่วงนี้อากาศเย็นมากค่ะและที่สำคัญนะคะเพิ่งจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เพียงสองเดือนเท่านั้นเองก็จะเป็นวิถีของชาวมอญเลย ที่เห็นที่เรารู้ตอนสมัยเด็กมอญนี่ก็คือคนจะแบบทาหน้าเนาะเออแต่คนมอญหน้าตาดีอะหน้าตาดีเลยผู้หญิงมีแต่คนสวยๆนะคะก็ใน ช่วงนี้นะคะที่เป็นเริ่มต้นของการเปิดเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีสองกิจกรรมหลักๆนะคะ แต่เขาจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะคะ ซึ่งก็จะมีแปดโมงเนี่ยตักบาตรตักบาตรแล้วก็จะมีขบวนแห่ของชาวมอญนะคะ ก็เดินตามขบวนพระนะคะแปดโมงครึ่งเป็นเปิดตลาดมอญแล้วก็สิบโมงก็จะเป็นการร่อนแร่ของสาวมอญค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย